Хорошо,
สวัสดีค่ะ วันนี้มุกก็จะพามาเที่ยวในเมืองเซวัสโตโปนะคะ วันนี้ก็ประมาณ 10 องศานะคะ ทุกคนก็นะคะมาเดินเล่นกันนะคะ เพราะว่ามีแสงแดดนะคะ ถ้ามีลมนะคะ แล้วก็ฟ้าครึมๆ เราก็จะมาเดินไม่ได้นะคะ มันจะทำให้หนาว
Алло.
แต่วันนี้
Ну, хромаю вот.
คือไม่มีลมนะคะ
Сейчас вот
เราก็เลยเดินได้นะคะ
я дельфинарий только прохожу. Я ж медленно. Хорошо, сейчас. А, сейчас.
โอ้ยวันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ
Ну да, давай, давай там будем смотреть.
ทุกคน <laughs>
Да, сейчас ты.
เห็นไหมคะใบไม้เปลี่ยนสีเห็นไหมคะ ใบไม้เปลี่ยนสีแล้วนะคะ ก็กำลังจะเข้าหน้าหนาวเนาะ แล้วก็มุกก็มาเดินเที่ยวดูสิคะ <laughs> ดอกกุหลาบร่วงหมดแล้วนะคะ น้อยนะคะ คนเล่นดนตรี <laughs> ดูต้นไม้นะคะ ต้นใหญ่มาก สวยมากนะคะร่มรื่นนะคะ ทุกคนก็